สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ นั่นหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า What Jennifer Did คำโกหกของ Jennifer ชื่อไทยผมคิดเองนะครับ เป็นหนังสารคดีจาก Netflix ครับ ซึ่งใครที่ชอบดูคลิปเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนะครับผม ก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของเจนนิเฟอร์แพนมาแล้วนะครับ เรื่องที่เขาเนี่ย แต่งเรื่องราวเพื่อที่จะเอามาสังหารพ่อแม่ของตัวเองนะครับผม สารคดีนี้เนี่ยเขาก็จะมาเล่านะครับว่า ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นลงไปนะฮะ แหมพูดไปแล้วก็เหมือนกับ spoil เลยนะครับผม ความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ย ต่อให้เคยอ่านข่าวนี้แล้วก็ตามนะครับผม แต่สารคดีเองเนี่ยมันก็เรียบเรียงได้ค่อนข้างจะสนุกเลยนะ การสร้างให้เด็กคนหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนใสซื่อดูเป็นเหยื่อ แต่สุดท้ายเนี่ยเขากลับกลายเป็นฆาตกรอำมหิตได้ ซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้โหน้องเจนนิเฟอร์เนี่ยมันน่ากลัวชิบหายเลยนะครับผม หนังเนี่ยจะค่อยๆไล่ไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำ เหตุผลที่ทำล่ะคืออะไร ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือ action real ๆของฆาตกรเด็กที่พยายามจะเอาตัวรอดด้วยการโกหก หลบหน้าคนเวลาถาม เอามือรวบผมจับท้อง ซึ่งท่าทางของเธอเนี่ยมันโดนถ่ายด้วยกล้องวงจรปิดตลอดเวลานะครับผม ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์เหมือนกันนะกับการที่ เราอาจจะศึกษาในเรื่องของการแสดงก็ได้ เพราะอันนี้มันมาจากการปฏิกิริยาแบบป้องกันตัวแบบจริงๆเลยอะ และผมยอมรับเลยครับว่าตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าน้องเนี่ยเขา acting ซึ่งไอ้เรื่องราวที่น้องเมคขึ้นมาเนี่ยอ่ะผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะว่า อย่างเช่นโดนเอามือมัดเชือกอยู่ที่ราวบันไดชั้นบน เธอเห็น ฆาตกรเนี่ยลากพ่อแม่ไปกับพื้นทำร้ายร่างกายพ่อแม่กับตา เธอกรี๊ดเธอร้องเธอเหมือนเสียใจร้องไห้อะไรเงี้ย ตอนที่เธอเล่าเนี่ยคือท่าทางของเธอเนี่ยเหมือนเธอกลัวอย่างนั้นจริงๆนะ แต่กลับกลายเป็นว่า เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรแบบนั้นเลยนะ เพราะอะไรนั้นก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูเองนะฮะว่าคนที่มาทำร้ายพ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นใครกันนะ และพอขนาดสารคดีมันเฉลยทุกอย่างลงเอยแล้วนะครับผม การโกหกจากเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ยังไม่จบเลยนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็ดูน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับว่าเจนนิเฟอร์เนี่ย เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์จริงๆหรือ หรือว่านางเนี่ยแค่พยายามหลอกตัวเองเท่านั้น มันไม่เหมือนในการ์ตูนอนิเมะนะที่เวลาตัวร้ายเนี่ยมันโดนจับหรือว่ามันจนมุมจนตอกเนี่ยมันจะตะโกนมาว่าเอ้ยกูนี่แหละที่เป็นคนร้ายกูจะกวาดล้างพวกมึงทุกคนเลยกูเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยซึ่งแบบนางเนี่ยจนตอกโดนตัดสินจำคุกแล้วก็ตามเนี่ย แต่เวลาออกมาให้การหรือเวลาไปพูดกับใครเนี่ยเธอก็จะบอกเธอบริสุทธิ์เธอไม่รู้เรื่องก็ยังไม่รู้นะครับว่านางเนี่ยจะมีโอกาสได้ออกมาสู่โลกภายนอกหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับนางเนี่ยน่าจะติดคุกตลอดชีวิตนะครอบครัวของเจนนิเฟอร์แพนเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่อพยพมาจากเวียดนามนะครับแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่อเมริกาซึ่งก็มีฐานะร่ำรวยเลยนะและพ่อแม่เนี่ยก็คงจะคาดหวังให้ลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสามารถมีงานที่จะมีฐานะดีๆได้อย่างพ่อกับแม่ของเธอ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้การกดดันลูกจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่มีอิสระเหมือนเธออยู่ใน เงื้อมือของพ่อแม่ตลอดเวลา ซึ่งผมว่าจริงๆตัวหนังเนี่ยมันก็บิวให้ไปเหมือนกับทางนั้นเหมือนกันนะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของเด็กอย่างเดียวที่มีความอำมหิตอาจจะเกิดจากพ่อแม่ที่บีบบังคับเธอมากเกินไปก็ได้ หรือว่าเราจะมองว่าเจนนิเฟอร์แพนเนี่ยเป็นปีศาจแต่โดยกำเนิดได้หรือ แต่ยังไงก็ตามนะครับในความคิดของผมเนี่ยก็คิดว่าการเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะความเข้มงวดของพ่อแม่ที่มันมากเกินไปเนี่ยก็อาจเป็นเหตุทำให้ใจของลูกเนี่ยบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ได้ครับสรุปนะครับหนังสารคดีเรื่องนี้นะครับต่อให้คุณเคยดูคดีนี้มาก่อนหรือว่ายังไม่เคยดูนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้ไปดูกันนะครับเพราะเขาเล่าเรื่องออกมาได้อย่างครบรสนะกดดันสนุกตึงเครียดแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรบางอย่างกับคนดูไว้ด้วยนะครับผมผมจึงให้หนังสารคดีชุดนี้ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังสนับสนุนช่องนี้กันอยู่นะครับผมและครั้งหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ